ก็แค่รักไร้เดียงสาตอนที่ 12 ธนาทิพย์คิดอะไรเรื่อยเปื่อยระหว่างยืนมองเธอรับไหว้นักเรียนทีละคนทีละคนจนกระทั่งนักเรียนหมด เขาจึงปัดความคิดในอดีตทิ้งไปแล้วสาวเท้ามาหา มน คุณ ขอคุยอะไรด้วยหน่อย ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ นรมนเสียงหวนพยายามเดินหนีแต่เขาเดินตามมาคว้าข้อมือเธอไว้ ปล่อยฉันนะ มีอะไรให้ช่วยไหมครูมนรปภ.เดินเข้ามาหานรมนกลัวว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่จึงส่ายหน้า ไม่มีอะไรค่ะลุงยามเชิญทางนี้ หญิงสาวหันมาหาธนาทิพย์แล้วเดินนำไปอีกมุม พอเธอหยุดเขาก็มองมาที่ท้องเธอหญิงสาวเชิดหน้าขึ้นเมื่อเห็นอย่างนั้น พูดมา ตกลงมนท้องหรือเปล่า มาถามทำไมตอนนี้มีประโยชน์อะไร มีสิมนมนท้องกับพี่หรือเปล่า ธนาทิพย์เห็นตาเธอแดงซุ้มเสียงที่เอ่ยถามจึงอ่อนลงพร้อมสรรพนามที่เปลี่ยนไปเป็นแบบเดิม มันจะไม่สายไปหน่อยเหรอที่จะมาถามตอนนี้ หญิงสาวหัวเราะหยันแล้วผลักอกเขาแรงจนเซไป ใช่ฉันท้องและฉันก็ทำแท้งไปแล้วด้วย มนทำแท้งงั้นเหรอ ไม่ต้องมาทำเป็นตกใจฉันสะอิดสะเอียนเพราะถ้าฉันบอกคุณไปคุณก็ต้องบอกให้ฉันไปทำแท้งอยู่ดีฉันยังจำได้ดีถึงคำพูดของคุณว่าเราไม่พร้อมลำพังแค่ตัวคุณก็ยังเอาตัวไม่รอดนรมนเสียงดังด้วยความลืมตัวสีหน้าที่มองเขาเย้ยหยันจนเขาต้องขบกรามแน่น ตกลงมนท้องกับพี่จริงๆใช่ไหม ธนาทิพย์เสียงสั่นเขาเองก็ตอบเธอไม่ได้หรอกว่าหากตอนนั้นเธอบอกเขาว่าท้องเขาจะบอกเธอให้ทำแท้งหรือเก็บเด็กเอาไว้รู้แต่ว่าตอนที่รับรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่อยู่แล้วมันทำให้เขาเสียใจมากแค่ไหนมันปวดหนึบหน่วงในอกจนน้ำตาแล่นมาคลอ ใช่ไหมมน ถ้าใช่แล้วจะยังไง ทำไมมนไม่บอกทำไม บอกเหรอบอกไอ้ผู้ชายที่มันมั่วผู้หญิงไปทั่วน่ะเหรอผู้ชายที่ไม่เคยหยุดสัมสอนปากบอกว่ารักฉันแต่ก็มีคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยๆเห็นฉันเป็นแค่อีหน้าโง่ไร้เดียงสาที่หลอกฟันเล่นๆ พี่ไม่ได้เลวขนาดนั้นนะมน ใช่คุณไม่ได้เลวหรอกแต่ลูกไม่ควรจะเกิดมาประจานความโง่ของแม่มันที่โดนผู้ชายหลอกใช้คำว่ารักจนมันยอมมอบทั้งตัวทั้งใจให้แต่ไอ้ผู้ชายเลวๆคนนั้นกลับไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับความสัมพันธ์นั่น นอกจากมีเมียไปอยู่ที่บ้านแล้วยังหิ้วผู้หญิงในผับไปนอนด้วยทุกคืน มนพูดอะไรพี่ไม่เคยมีใคร หยุดโกหกสักทีฉันยังจำวันที่ฉันบอกคุณว่าฉันท้องและถามหาความรับผิดชอบแต่ฉันได้ยินเต็มสองหูจากคำพูดของไอ้ผู้ชายคนนั้นว่าไม่มีทาง แถมยังยัดเยียดให้ลูกของมันเป็นลูกคนอื่นธนาทิพย์นึกไปถึงวันนั้นวันที่เขาเจอเธอที่หน้าคลินิก ท้องเหรอ ชนาทิพย์นึกไปถึงวันนั้นวันที่เขาเจอเธอที่หน้าคลินิก ที่พี่พูดไปแบบนั้นเพราะพี่โกรธนะมนอยู่ๆมนก็หนีจากพี่ไปเอาน้ำมาสาดไล่พี่เหมือนหมูเหมือนหมาแล้วพี่ก็เห็นมนไปกับผู้ชายคนอื่นด้วยใจพี่คิดยังไง ถ้าไม่ให้คิดว่ามนทิ้งพี่ไปเพราะมีคนอื่น มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะท้องกับคนอื่นหรือท้องกับใครเพราะเด็กนั่นไม่อยู่แล้วมันตายแล้วได้ยินไหม นรมนเสียงกล้าวแต่ไม่ได้ปล่อยให้น้ำตาไหลเธอเดินหนีปล่อยให้เขามองตามด้วยสายตาเจ็บปวด เขามีส่วนทำให้เด็กคนนั้นต้องตาย เสียงโทรศัพท์ของนรมนดังขึ้นหญิงสาวเผยอปากค้างเมื่อวางสายก็เซจนเขาต้องเข้ามาประคอง มน ปล่อยฉัน สภาพนี้กลับบ้านไม่ไหวหรอกพี่จะไปส่ง บอกว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อย่าดื้อได้ไหมมนแค่นี้ยังก่อเรื่องไม่พอเหรอ ก่อเรื่องเหรอ ใช่ก่อเรื่องที่เรื่องมันยุ่งอีรุงตุงนางแบบนี้ก็เพราะเธอนั่นแหละ ธนาทิพย์ประคองเธอไว้กันล้ม รถอยู่ไหนพี่ขับให้ถ้าไม่ยอมไปดีๆจะอุ้ม นรมนมองไปรอบตัวแม้ว่านักเรียนบางส่วนจะกลับไปแล้วแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังซ้อมกีฬาอยู่ครูหลายคนก็ยังอยู่แถวนั้นจึงยอมเดินตามไปแต่โดยดี คุณทิพย์มาเจอครูที่โรงเรียนประชารักษ์ครับคุณหนู ชายชุดดำที่ลงจากรถในเวลาใกล้เคียงกับธนาทิพย์โทรศัพท์รายงานปลายสายเสียงกล้าวกลับมา ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงครับอายุน่าจะราวๆ30สวยด้วยครับสวยเหรอ ปลายสายหยุดไปครู่สั้นๆก็สั่ง ไปตามสืบมาว่านางผู้หญิงคนนั้นเป็นใครฉันต้องการประวัติของมันให้เร็วที่สุด ครับคุณหนู ชนาทิพย์นั่งมาในรถกับนรมนเขาไม่พูดอะไรกับเธอเลยแต่แววตาขบคิดไปตลอดทางในหัวของเขาตอนนี้มีภาพนรมนในชุดคลุมท้องเสียงของเขาที่ปฏิเสธลูกในท้องของเธอและกล่าวหาว่าเธอมีคนอื่นตามที่เขาเคยเห็นผ่านตาและฟังจากที่ตะวันเล่ามาโดยที่ไม่ได้ถามเธอตรงๆ เขากับนรมนพลาดอะไรไปหรือเปล่า มนที่ผ่านมาพี่หมายถึงตอนที่เราคบกัน มนมีคนอื่นหรือเปล่า นรมนไม่ตอบอะไรออกมาเธอเอาแต่เงียบจนเขาต้องจอดรถแอบเอาไว้ข้างทาง มน มันสำคัญสำหรับความรู้สึกพี่มากเพราะพี่เข้าใจมาตลอดว่ามนมีคนอื่น ชายหนุ่มคว้าไหล่เธอมาบีบแน่นแล้วมองจ้องตาเธอแต่หญิงสาวปัดออก จะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา พี่แค่อยากรู้ว่าทำไมมนถึงทำแบบนั้นกับพี่ ดวงตาของหญิงสาวเหม่อลอยดวงตาแดงก่ำแต่ไม่ยอมให้น้ำมันไหลออกมายังคงไม่ยอมพูดอะไรออกมาอยู่ดี ถ้ามนไม่ยอมพูดอะไรความรู้สึกที่ค้างคาใจของเรามันจะไม่หายไปนะมนโดยเฉพาะพี่พี่ที่คิดมาตลอดว่ามนนอกใจพี่ที่คิดมาตลอดว่ามนท้องกับคนอื่น ประโยคนี้ของเขาไม่ทันได้พูดออกมาจนจบเธอก็ตบไปบนหน้าเขาแรงๆอย่าเอาความชั่วของตัวเองมายัดเยียดให้ฉันฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเพราะระหว่างเรามันจบสิ้นกันแล้วเด็กจะลูกใครก็ช่างหัวมันเพราะมันตายแล้ว ฉันจะมีใครหรือไม่มีใครมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราเลิกกันแล้วทุกคนต่างก็มีทางเดินของตัวเองคุณก็มีคนของคุณไปแล้วถ้ารู้ว่าฉันไม่เคยนอกใจคุณคุณจะเลิกกับแฟนคุณมาง้อฉันหรือไง หญิงสาวย้อนถามเสียงขมขื่น พอเห็นเขาเงียบไปก็หัวเราะฝืนๆ ถ้าไม่ได้คิดจะทำแบบนั้น อย่ามาถามว่าฉันนอกใจหรือไม่นอกใจ เพราะเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คืออย่าเจอกันอีก ธนาทิพย์แตะมือมาที่ใบหน้าตัวเอง แรงตบทำให้ชาไปทั้งแถบ แต่น้อยกว่าหัวใจของเขาตอนนี้ที่มันเหมือนมีเข็มหลายเล่มปักคาอยู่ในนั้น เขาคิดว่าตัวเองลืมเธอได้แล้ว เวลาไม่กี่เดือนที่คบกัน เขาไม่ได้รู้สึกผูกพันอะไรกับเธอมากมาย แต่พอได้เจอกันแบบนี้ เขาก็พบว่าเธอซุกซ่อนอยู่ในหลืบลึกของหัวใจเขา และเขาไม่เคยลืมเธอเลย เธอพูดถูก ไม่ว่าตอนนั้นเขากับเธอจะเลิกกันเพราะอะไร เขาก็ไม่อาจทิ้งสาริสาไปหาเธอได้ อย่าเจอกันอีกเลยนะ ปล่อยฉันไปเหมือนที่คุณเคยปล่อยฉันเมื่อ15 ปีก่อนเถอะ ชายหนุ่มพยักหน้า หันมาขับรถต่อ และทั้งคู่ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก ต่างคนต่างปล่อยความคิดให้ล่องลอย จมอยู่ในอดีตที่ความรักเคยหวานชื่น เลิกเรียนลลิตาออกมารอแฟนมารับ นรมนที่ออกไปซื้อน้ำเดินมาหาพร้อมน้ำอีกแก้ว ลลิตายิ้มกว้างรับมาแล้วดูดไปอึกใหญ่ พ่อแกมากี่โมง เดี๋ยวคงมา เดี๋ยวนี้พ่อประชุมค่ำบ่อย ให้นั่งเป็นเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอก โน่นแฟนแกมาแล้ว นรมนชี้นิ้วบอก เมื่อรถยนต์คุ้นตาแล่นมาจอด ลลิตาโบกมือให้แล้วขึ้นรถไป นรมนจึงเดินไปนั่งบนม้าหินอ่อนใกล้ประตูทางออก นั่งกินลูกชิ้นปิ้งและอ่านหนังสือไปด้วย แต่เสียงกีตาร์จากทางข้างหลัง เรียกความสนใจของเธอและคนอื่นๆที่อยู่แถวนั้นให้หันไปมอง พี่ทิพย์ สัญญาไว้ไงว่าจะมาเล่นสดให้ฟัง พอแล้วอายเขา นรมนหน้าแดงเพราะมีคนมองแล้วหันไปซุบซิบกัน บางคนก็ส่งยิ้มมาให้ แถมธนาทิพย์ยังใส่ชุดต่างสถาบันมาด้วย อายทำไมล่ะ ดีออกระหว่างรอรถมีคนมาเล่นดนตรีให้ฟังฟรีๆ คนมองใหญ่แล้ว พี่ทิพย์ไม่ได้เรียนที่นี่ซะหน่อย ไม่ได้เรียนแล้วไง เขาห้ามไม่ให้คนนอกเข้ามาด้วยเหรอ ถ้าตัวเล็กอายบอกว่าพี่เป็นพี่ชายก็ได้นี่ แต่เตือนว่าอย่าดีกว่า เขาบอกสีหน้าจริงจังทำให้เธอสงสัย ทำไมคะ กลัวมีคนมาขอสมัครเป็นพี่สะใภ้เยอะอะ หลงตัวเอง นรมนย่นจมูกด้วยความหมั่นไส้ ชายหนุ่มจึงเลิกแหย่แล้วเล่นเพลงให้เธอฟัง สาวๆโต๊ะข้างการพลอยได้ฟังเพลงไปด้วย เป็นเพลงจีบสาวที่ทำให้คนฟังเขินจนแก้มร้อน ตลอดเวลาที่ร้องเพลงสายตาคมกริบของเขามองจ้องมาที่ตาเธอตลอดเวลา ทำเอาสาวน้อยแทบละลายกองไปกับพื้น ธนาทิพย์ร้องเพลงจบแล้วลุกขึ้นมาโค้ง สาวๆปรบมือกันใหญ่ พอดีกับที่นรมนหันไปเจอรถกระบะของพ่อมาจอดหน้าโรงเรียนจึงสะดุ้งผุดลุกขึ้น ไปแล้วนะคะ อ้าว ชายหนุ่มเลิกคิ้ว เธอมองไปที่รถแล้วคว้ากระเป๋ามาสะพาย พ่อมนมาค่ะ ทิปนะ นรมนส่งถุงลูกชิ้นปิ้งให้เขาแล้ววิ่งออกไปชายหนุ่มมองถุงลูกชิ้นแล้วยิ้มบางๆช่วงเย็นเขามีร้องเพลงที่ผับขี้เกียจกลับบ้านแล้วต้องย้อนกลับมาจึงฆ่าเวลาด้วยการเล่นเพลงให้นรมนฟังเห็นเธอเขินแล้วน่ารักดีวันๆเขาก็เจอแต่ผู้หญิงที่วิ่งเข้าหาผู้ชายก่อนมาเจอคนที่มีอาการเขินอายมันก็ทำให้เขานึกสนุกที่ได้แหย่เธอเล่น นรมนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของธนาทิพย์หัวใจเธอเต้นแรงและเธอก็ได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นเช่นเดียวกันเธอรู้สึกอบอุ่นอยากอยู่กับเขาอยากพูดคุยและอยากเห็นหน้าตลอดเวลาแบบนี้มันแปลว่าเธอกำลังตกหลุมรักเขาแล้วใช่หรือเปล่า ตัวเล็ก เขาเรียกนรมนสะดุ้งเพราะมัวคิดอะไรเพลินขา ตัวเล็กมีแฟนหรือยัง คำถามของเขาทำให้หญิงสาวก้มหน้าหงุดซุกกับแผ่นหลังเขาและส่ายหน้า ถ้ายังไม่มีรับพี่ไว้พิจารณาได้หรือเปล่า แม่มนยังไม่อยากให้มีแฟนค่ะเราเป็นพี่น้องกันไปก่อนได้ไหมให้มนเรียนจบมัธยมก่อน สาวน้อยบอกเอียงอายพอดีกับที่รถเลี้ยวเข้าซอยบ้านเขาจอดรถห่างออกไปพอสมควรอย่างรู้ใจ พี่จะรอนะไปเถอะเดี๋ยวแม่ว่า ค่ะ นรมนเดินออกไปแต่เขายังเรียกเอาไว้ ตัวเล็ก เสียงเรียกทำให้เธอหันกลับมาธนาทิพย์จึงเอากุหลาบที่ตัวเองแอบซื้อไว้ยื่นให้ แล้วนัดกันอีกนะ มนไม่รับปากนะว่าจะขอแม่ได้นรมนมองเขาอย่างอาลัยอาวรณ์แต่ก็หักใจรีบเดินเข้าบ้านไปก่อนที่จะมีเพื่อนบ้านคนไหนเห็นว่ามีผู้ชายมาส่งเธอนรมนกลับมาถึงบ้านก็มีของว่างเอาไว้รอท่าพอเธอกลับเข้าบ้านมาพอดีมีหนังสือมาฝากหลายเล่มหญิงสาวยิ้มบางๆให้กับพ่อแม่เมื่อไหร่ที่มีครอบครัวเธอจะทำให้ครอบครัวอบอุ่นเหมือนครอบครัวตัวเองมีแม่ที่เก่งงานบ้านงานเรือน มีพ่อที่แม้จะเข้มงวดแต่ก็มีผ่อนปลนเมื่อรู้สึกว่าตึงเกินไป แค่นี้คนเป็นลูกก็มีความสุขจนไม่อยากจากบ้านไปไหนแล้ว ยิ้มอะไรลูกรื่นฤดีที่กำลังปอกผลไม้อยู่หันมาเห็นพอดีจึงถามยิ้มยิ้ม มนมีความสุขค่ะมนรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่ นรมนเดินไปคุกเข่าลงแล้วซบหน้ามาบนตักของพ่อที่วางมือมาบนศีรษะลูกสาวแล้วโยกเบาๆหนูก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับพ่อเลยลูก มามาอย่ามาทำซึ้งกินผลไม้ก่อนพ่อลูกรื่นฤดีวางจานผลไม้ลงไป ไปติวเป็นยังไงบ้างลูกเข้าใจไหมถ้ายังไม่เข้าใจแม่ให้พ่อจ้างครูมาสอนพิเศษที่บ้านเอาไหมลูก นั่นสิจะได้ทำคะแนนได้ดีๆเอาไหมลูก ไม่เป็นไรค่ะพ่อมนติวเข้าใจดีค่ะ นรมนเสจิ้มผลไม้เข้าปากละอายใจที่ต้องโกหกแต่หากขอตรงๆเธอไม่มีทางได้ออกไปกับธนาทิพย์แน่ งั้นก็ตามใจตั้งใจเรียนนะลูก ตั้งใจเรียนอยู่แล้วล่ะค่ะ ชนาทิพย์กลับบ้าน สาริสามารอเขาอยู่แล้ว เขาอดแปลกใจไม่ได้ที่เห็นเธอคุยกับแม่ของเขาในห้องรับแขก ทั้งที่ปกติแล้วเธอคุยกับแม่เขานับคำได้ เสื้อตัวนี้อุ่นมากนะคะ หนูเห็นว่ามันเหมาะกับคุณแม่ก็เลยซื้อมาฝาก ขอบใจมากนะจ๊ะหนูยู่ยี่ แม่ได้ยินเสียงรถของทิพย์ใช่ไหมลูก ทิพย์มาจริงๆด้วยค่ะแม่ คุณแม่นี่หูดีจริงๆ คนตาบอดก็แบบนี้แหละลูก ต้องใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่น นางพองหัวเราะ ยื่นมือไปลูบหน้าบุตรชายที่เดินมาหย่อนตัวลงนั่งข้างๆ กลับช้าจังลูก หนูยู่ยี่มารอตั้งนาน หายไปไหนมาคะทิพย์ ฉันมารอตั้งนาน ผมไปเยี่ยมเด็กที่ผมขับรถชน เขาตอบสาริสาจึงตวัดค้อนให้ ยังไม่จบคดีอีกเหรอคะ ไหนว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ให้ค่าทำขวัญไปสัก10,000-20,000ก็น่าจะจบ จะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาไปเยี่ยม จบแล้วล่ะ มันจบแล้ว ชนาทิพย์บอกแล้วเปลี่ยนเรื่อง วันนี้มารับผมไปกินข้าวข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวผมไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วไปกัน ไม่ต้องหรอกค่ะ ซื้อมาแล้ว เราจะกินด้วยกันที่นี่แหละ คุณแม่จะได้กินด้วย คุณแม่เหรอ ก็แม่ผ่องเป็นแม่ของคุณ เรากำลังจะแต่งงานกันนี่คะ ก็ต้องเรียกท่านว่าแม่ แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่บ้านหลังนี้ด้วย หญิงสาวส่งยิ้มหวานๆเอาใจ ทำให้ธนาทิพย์ยิ้มออก ขอบคุณมากนะยูยี่ ฉันอยากเห็นคุณมีความสุขค่ะ งั้นคุณไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวฉันประคองคุณแม่ไปบนโต๊ะอาหาร จ้ะ ธนาทิพย์ยิ้มรับ ในเมื่อเขามีคนรักที่ดีกับเขามากยืนอยู่ตรงนี้ เขายังจะต้องอยากรู้ไปทำไม ว่านรมนทิ้งเขาไปเพราะสาเหตุอะไร เธอพูดถูก ยังไงเขาก็กลับไปหาเธอไม่ได้อยู่ดี แต่มีอย่างหนึ่งที่เขายังสงสัย เด็ก แม้ว่ามีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปในตัวนรมน แต่เขาก็ไม่คิดว่าเธอจะใจร้ายถึงจะฆ่าลูกตัวเองลงได้ ถ้าเธอท้องกับเขา นับไปถึงวันที่เขาเจอเธอ มันก็ท้องแก่จวนคลอดแล้ว ท้องแก่จวนคลอด เด็กเป็นตัวแล้ว มีหมอที่ไหนจะทำแท้งให้ ชายหนุ่มเปิดฝักบัว ปล่อยให้สายน้ำตกกระทบร่าง ในหัวเขาคิดวนเวียนอยู่ในเรื่องเดิมๆ หากเด็กโตจนอวัยวะครบ ไม่น่าจะมีใครที่ไหนยอมทำแท้งให้ หรือที่จริงแล้วเด็กยังไม่ตาย ถ้าไม่ตายแล้วลูกของเธออยู่ที่ไหน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลายหน ทำให้เขาต้องตวัดเอาผ้าเช็ดตัวมาพันกายลวกๆ โทรศัพท์เบอร์นี้เขาไม่ได้ให้ใครติดต่อพร่ำเพรื่อ ฮัลโหล มิเลียมเหรอ ค่ะ คุยได้ไหม ได้สิ เป็นยังไงบ้าง เจ็บอยู่ไหม วุ้นเบื่อน่ะ อยู่กับนาริศอยู่แต่ในห้องไม่ได้ไปไหนเลย แม่เกิดบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ สั่งห้ามไม่ให้วุ้นไปเจอกับน้ำมนต์แค่โทรศัพท์คุยกันก็ยังไม่ได้ ทำไมแม่เราต้องทำอย่างนั้น มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีอะไรสักอย่างน้ำบนดีกับวุ้นจะตาย ช่วยเหลือทุกอย่างมากกว่าน้าแท้ๆอย่างนาริศด้วยซ้ำ แต่อยู่ๆแม่ก็มาสั่งห้ามแบบนี้วุ้นไม่เข้าใจ แปลกจัง ถึงว่าแปลกไง แต่น้ำมนต์เขาดีกับวุ้นมากเลยนะ คอยเป็นห่วงเป็นใย บางทีรู้สึกอย่างกับเขาเป็นแม่ของวุ้นอีกคนเลยอะ แม่อีกคนเหรอ ธนาทิพย์รู้สึกสะดุดใจกับประโยคนี้พร้อมกันนั้นความสงสัยก็แล่นเข้ามาในหัว ทำไมทิพย์ยังไม่ลงมาอีกนะ ปกติก็ไม่ใช่คนอาบน้ำนาน นางผ่องบ่นขึ้นอย่างเกรงใจเมื่อเห็นว่าว่าที่ลูกสะใภ้คอยนานแล้ว นั่นสิคะเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอาบนานกว่าหนูอีก คงตื่นเต้นที่หนูมากินข้าวด้วยมั้งจ๊ะ นางผ่องหัวเราะร่วน ประโยคนี้ทำให้สาริสาพอใจ ยอมรอคอยอย่างสงบ แต่มองจ้องแม่เขาด้วยสายตารังเกียจ เมื่อเห็นมือเหี่ยวย่น แตะสเปะสปะจับช้อนแต่มาโดนอาหาร เธอจึงสั่งสาวใช้ เอาจานมาแบ่งอาหารด้วยนะ คุณแม่จะได้ไม่ต้องคอยยื้อแขน เมื่อกี้มิเรียมบอกว่ามนเหมือนแม่อีกคนเหรอ ใช่ น้ำมนต์เขาไปมาหาสู่ครอบครัววุ้นตั้งแต่วุ้นจำความได้ คอยซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ บางทีนะ มาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนมาวันเดียวกลับก็มี มาหาวุ้นเฉยๆน่ะเหรอ บางทีก็แค่เอาของมาฝาก แปลกปะล่ะ ไม่ใช่ญาติแต่เป็นยิ่งกว่าญาติ แล้วน้ำมนต์ก็รู้หมดเลยนะ ว่าวุ้นชอบกินอะไร วันก่อนนะ ไปเจอกันที่เซเว่น น้ำมนต์ซื้อขนมมาฝาก ขนมในถุงของเขาตรงกับที่วุ้นซื้อเป๊ะเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนี้สิ แล้วแม่มาห้ามไม่ให้เราเจอกันมันก็ยิ่งน่าสงสัย พี่ทิพย์ช่วยคิดหน่อยสิว่าเพราะอะไร มิเรียมโบยกลับมาหาเขา ชายหนุ่มจึงหัวเราะขึ้น พี่ไม่รู้จักพ่อแม่เราขนาดนั้น เคยเห็นแค่ครั้งเดียว ตอนไปวันเกิดลิศจำหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำ ชายหนุ่มบอกขึ้น เมื่อเห็นเด็กสาวเงียบไปจึงบอก เรามาเจอกันหน่อยไหม พี่อยากฟังเรื่องของครอบครัวเราให้มากกว่านี้ ถึงจะช่วยออกความคิดเห็นได้ ไปได้ไงล่ะ แม่ไม่ให้เงินสักบาท กะจะไม่ให้วุ้นไปไหนเลย พี่จะไปรับ เราก็ลงมาเลย มากับพี่ไม่ต้องใช้เงินหรอก ถ้าจะไปต้องไปตอนนี้นะ เพราะนาริศออกไปเจอลูกค้า เดี๋ยวก็คงกลับมาแล้ว พี่จะไปตอนนี้ ธนาทิพย์บอกแล้วรีบแต่งตัวลงไปข้างล่าง พอเห็นสาริสากับแม่กำลังรอเขากินอาหารอยู่ ก็เพิ่งนึกได้ว่าคนรักมารอกินข้าวด้วย หิวแล้วนะ อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณไปถึงไหน ขอโทษนะยู่ยี่ ผมมีธุระสำคัญมากจริงๆ คุณกินกับแม่ไปก่อนได้ไหม ธุระสำคัญ ธุระอะไรที่มันจะสำคัญมากกว่าที่ฉันมารอคุณกินข้าวตั้งหลายชั่วโมงคะทิพย์ ธุระสำคัญมากจริงๆ ยู่ยี่ ผมขอโทษนะ ผมสัญญาว่าพรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปกินอะไรอร่อยๆ อ่ะ ผมไปไหนก็ได้ที่คุณอยากให้ไปเลย ไปดูโชว์เครื่องเพชรด้วยก็ได้ คุณไม่เคยยอมไปงานโชว์เครื่องเพชร แต่คราวนี้ยอมไป แสดงว่าธุระนั่นต้องสำคัญมาก มากครับเรื่องงานน่ะ กินข้าวก่อนค่อยไปไม่ได้เหรอทิพย์ ตู่ยู่ยี่อุตส่าห์มารอ นางผ่องแย้งขึ้น ธุระสำคัญมากครับแม่ ผมมีเวลาแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมง ขอโทษจริงๆครับ ชายหนุ่มบอกแล้วพรุนพรันออกไป เวลานี้มีเรื่องที่เขาสงสัยหลายอย่างและเขาจำเป็นต้องรู้ สาริสามองตามหลังเขาจนลับตาแล้วหันมาหานางผ่อง หนูกลับก่อนนะคะหมดอารมณ์กินแล้ว หญิงสาวบอกดวงตาของเธอวาวโรดขึ้นแล้วเดินเลี้ยวออกไปโทรศัพท์สั่งลูกน้องให้ตามเขาต่อเธอได้ยินมาว่าธนาธิปเป็นคนเจ้าชู้มากมีผู้หญิงมากมายผ่านเข้ามาในชีวิตเขาแต่หลังจากเธอคบกับเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงมาเข้าหูครั้งแรกก็ตอนที่เขาไปหาผู้หญิงคนนั้น
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ